Damage an opponent within 30 seconds of landing from the battle bus เพื่อนๆจะต้องสร้างความเสียหายต่อศัตรูภายใน 30 วินาทีหลังจากที่เราโดดออกจากรถ Battle Bus แล้วก็เท้าแตะพื้น ทรายแนะนำว่าให้ไปลงเมืองใหญ่เมืองแรกๆที่รถ Battle Bus ผ่านนะคะ หรือว่ามันอยู่ตามแนวเส้นที่มันรถวิ่งอะค่ะ อย่างในตานี้ก็จะไปลงที่เคนจุสึเพราะว่าเป็นเมืองใหญ่ใหญ่เมืองแรก แล้วก็มันเป็นเมือง hotspot ด้วยคนน่าจะเยอะพอสมควรค่ะ เวลาที่โดดมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเล็งใครสักคนหนึ่งนะคะ เล็งเขาเป็นแบบเป้าหมายเลยว่าเราจะลงไปหวดคนคนนี้ เพราะว่า quest นี้เนี่ยเขาไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องทำ damage ด้วยอะไร ก็สามารถทำเป็นปืนหรือ pickaxe เลยก็ได้นะคะ อย่างตานี้จริงๆทรายตั้งใจแต่ใช้ pickaxe แต่ว่าพอดีเขาลงไปข้างล่าง แล้วก็ทรายเนี่ยเจอปืนข้างบนเลยคิดว่าปืนมันน่าจะง่ายกว่า อันนี้ก็ภายใน 30 วินาทีนะคะ จริงๆยิงทีแรกก็ผ่านแล้วแต่ว่าเอาชัวร์ก็ซ้ำไปเลยแล้วกันค่ะ